สวัสดีครับทุกคนวันนี้ มากับบรรยากาศที่แปลกตาพร้อมกับของที่รายรอบอยู่ข้างๆนะครับมื้อนี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้แจ็คจะมาพิเศษหน่อยก็คือว่ามื้อนี้ข่อยสิมาเฮ็ดอันอีหยังวะเขาเอิ้นอีหยัง ยำขนมจีนนี่จังสีขนมจีนนี่ลวกมาแล้วนะพี่น้องลวกมาแล้วอันนี้ยำขนมจีนเป็นขนมจีนแห้งนะทุกคนแล้วก็แจ็คก็เอามาลวกแล้วเรียบร้อยก็คืออย่างนี้นะแล้วก็มื้อนี้สิมาย่ำใส่ปลาทู ปลาทูนี่บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง ปลาทูนี่คือว่า แจ็คไม่ชอบทอดปลาทูนะทุกคนเพราะว่ามันกระเด็นนะทุกคนก็เลยเอาไป อบกับหม้อทอดไร้น้ำมันมันก็เลยจะแห้งๆหน่อยแล้วก็ อันนี้มัน2ตัวนะแต่ว่า นี่ให้ดูมันได้นิดเดียวเพราะว่าแจ็คแกะไม่เป็นนะทุกคนก็คือแกะมีก้างแกก็ทิ้งทิ้งทิ้งนะก็เหลือแค่นี้ก็กินแค่นี้นะฮะทุกคนเพราะว่าไม่มีใครแกะให้นะ แล้วก็เสียง รอบข้างแจ็คก็จะมีเสียงรถด้วยเสียงจักจั่นด้วยนะคะทุกคนจะมีหลายเสียงแต่ว่าก็ทนทนฟังไปก่อนเพราะว่าวันนี้แจ็คมาทำคลิป ทำยำขนมจีนเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวจะได้ตอบคำถามของ หลายๆคนที่มาคอมเมนต์ในช่อง YouTube ของแจ็คด้วยนะฮะเดี๋ยวแจ็คจะตอบคำถามให้นะฮะในหลายๆคำถามที่หลายๆคนอยากรู้อย่าถามแจ็คว่าร้อนไหมนะฮะทุกคนห้วน <laughs> แต่ว่าจริงๆตรงนี้มันเป็นร่มนะทุกคนเพราะว่ามันมีเงา จากตึกจากร้านค้าที่อยู่ข้างหน้านะฮะมาแต่ว่ามันดูอย่างนี้มันก็แสงนะทุกคนถ้าไม่มีแสงหน้าแจ็คจะดำปิดปีเลยนะก็ทุกคนก็จะแบบดูคลิปแบบมืดๆท่ามกลางบรรยากาศนี่ฮะทุ่งนาป่าเขา แล้วก็เสียงจักจั่นจิ้งหรีดเลไลมั้งไปกันใหญ่แหละเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนี่แจ็คมีกะละมังใบนี้ถ้วยแหละนั่นแหละนะทุกคน แล้วก็ไม่แน่ใจว่ายำขนมจีนนี่มันต้อง เขาเรียกว่าอะไรมันต้อง มีน้ำซุปไหมแต่ว่าแจ็คมีน้ำต้มสุกใส่แก้วนี้มาแล้ว <laughs> กลัวมันจะแห้งนะทุกคนแล้วก็ทุกคนคนที่แจ็ครักมากนะบอกว่า ปลาทูมันเค็มให้ใส่น้ำปลาร้านิดเดียววันนี้แจ็คก็จะใส่น้ำปลาร้านิดเดียวนะเพราะว่าหลายๆครั้งที่แจ็คทำยำขนมจีนหรือทำส้มตำหรือทำกับข้าวอีสานที่ต้องใส่ปลาร้านี่มันจะ เป็นเค็มๆอ่ะทุกคนมันก็จะเค็มๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ายำขนมจีนของแจ็ควันนี้ มันจะออกมาเป็นยังไงนะนี่พร้อมแล้ว แจ็คไม่รู้อ่ะคือแจ็คก็ไม่กล้าจะโทรถามเพราะว่าไม่ได้คุยเขาคงจะไม่รับสาย
คุยเขาคงจะไม่รับสาย คุยเขาคงจะไม่รับสาย
นี่นะทุกคน มันต้องใส่ไหมอันเนี้ยเนี่ย มันต้องใส่ไหมมะเขือเทศแต่ว่า ก็น่าจะใส่แหละเนาะมันก็น่าจะเหมือนตำใส่ให้มันสวยงามแล้วก็มีถั่วฝักยาวที่แจ็คหั่นไว้แล้วแล้วก็มี ผักตั้งโอผักชีอะไรไม่รู้อะนั่นแหละแล้วก็มะนาว2ซีกนะครับทุกคนเพราะว่าแจ็คทำตำถั่วไปใน TikTok เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยมันเปรี้ยวนะแจ็คใส่มะนาวเยอะไปหน่อยแจ็คก็เลย เอามะนาวมา2ซีกพอนะวันนี้ เริ่มต้นกันเลยนะพูดเยอะแล้วเดี๋ยวทำไปด้วยเดี๋ยวตอนกินนะแจ็คจะมาตอบคำถามใน YouTube นะฮะว่า เขาถามอะไรมาบ้างแล้วแจ็คก็จะมาไล่ตอบให้นะฮะอันนี้คือนี่พริกป่นนะครับทุกคน นี่นะน่าจะพอนะ พอไหมอ่ะ มันเยอะหรือมันน้อยเอาใส่อีกก็ได้เดี๋ยวจะหาว่าแจ็คเป็นเบบีนะทุกคนแจ็คกินเผ็ดไม่ได้หรอแจ็คกินเผ็ดได้นะ แต่อาจจะไม่เยอะเท่าคนอื่นๆนี่นะครับทุกคนนี่ พริก แต่ว่ามันก็ดูน้อยอยู่ดีนะไออีกนิดนึงก็ได้ คือมันไม่เป็นเม็ดไงถ้าเป็นเม็ดแจ็คจะใส่ประมาณ 3-4 เม็ด4 เม็ดประมาณนี้มากสุดเหยียดเหยียดเลยนะ5 เม็ด ก็จะตายแล้วนะครับทุกคนแต่ว่านี่มันมาเป็นผงๆแจ็คก็ไม่รู้ว่ามัน ถ้ามันเยอะหรือยังอ่ะ เยอะแล้วแหละใช่ไหม ถามใคร <laughs> เนี่ยทุกคนเอาใส่อีกนิดนึงก็ได้อีกนิดนึง เผ็ดไหมเนี่ย นี่นะครับพริกป่น ชูรสนะครับนี่เป็นชูรสนะฮะเหลือนิดเดียวแล้วยังไม่ได้ไปซื้อมาเพิ่มเลย กินดีเหลือเกินชูรสชูรสนี่รู้เลยฮะว่าจะต้องใส่เยอะใส่น้อยแค่ไหนว่าใส่อยากแซ่บหลายใส่หลายอยากแซ่บหน่อยใส่หน่อยอยากบ่มีผลเลยกับใส่เบิดหัวน้ำตาลนะครับทุกคนนี่คือน้ำตาลเดี๋ยวนะนี่น้ำตาล เหมือนจะไม่สบายนะ หรือเปล่าอย่าเพิ่งนะแจ็ค นี่น้ำตาลนะครับน้ำตาล แต่ว่ามีคนบอกแจ็คว่าเขากินส้มตำไม่ใส่น้ำตาลนะทุกคน แต่ว่าแจ็คว่ามันก็อร่อยดีนะ ใส่น้ำตาลใส่อีก แล้วก็ อะไรอีกอ่ะ ใส่อะไรอีกอ่ะอ๋อใส่น้ำต้มสุก แจ็คไม่รู้ว่ามันต้องมีเป็นน้ำซุปแบบน้ำสต๊อกน้ำอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่า แจ็คว่ามันแห้งๆไงใส่มะนาวก่อนก็ได้ หรือเปล่าวะใส่อะไรก่อนนั่นแหละใส่ไปเถอะ จะโทรถามใครก็ไม่ได้ก็คงจะไม่มีใครรับสายหรอก นี่นะครับ แจ็คล้างมือแล้วนะทุกคนแล้วแจ็คก็กินคนเดียวด้วยไม่เป็นไรเอ้ยเปรี้ยวเปรี้ยวเดี๋ยวเปรี้ยว แล้วก็ใส่อะไรลงไปอีกอ่ะใส่อะไรอีกอ่ะใส่น้ำต้มสุกแล้วกันนะทุกคนใส่น้ำต้มสุกไป ไม่มีมาตรฐานนะทุกคนมีแต่มาตรกะเอ้ย ถ้าคุณดูอยู่ <laughs> มันจะเป็นไหมเนี่ย เอ้ย นี่คือน้ำปลาร้านะครับทุกคนเขาไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ปิดไว้คุณดูไม่รู้หรอก <laughs> ไม่ได้เขาไม่เป็นสปอนเซอร์ไม่ใช่พรีเซนเตอร์ ใส่นิดเดียวนี่มันนิดแค่ไหนน่ะ นิดนึง2 ช้อนน่ะ1 2เหรอ2หรือช้อนเดียวอ่ะ นิดเดียวคือแค่ไหนอ่ะ2 ช้อนนะ นี่นะครับ2 ช้อน เค็มแน่เลยแจ็คเอ้ยน้ำปลายังไม่ต้องใส่ได้ไหมอ่ะทุกคนเดี๋ยวลองกินดูก่อนแล้วค่อยใส่น้ำปลาถ้าเกิดมันไม่ถึงแล้วกันเนาะเพราะว่า แจ็คเริ่มไม่มั่นใจแล้ว จริงๆมันไม่ใช่ช้อนคนนะจริงๆจะเอาอันนี้มาคน นี่ อันนั้นช้อนนั้นไว้ตวงนี่นะทุกคน คนจะเห็นไหมนี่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 ใช้ถ้วยใส่เพราะว่าจะให้ทุกคนเห็นนะครับ ใส่อะไรใส่อะไรอ่ะมะเขือเทศนี่จริงๆมันต้องใส่ไหมใส่ไปเถอะเนาะมันไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกการทำกับข้าว ถ้าผิดก็คือกินไม่ได้นะทุกคน มะเขือเทศแล้วก็ ถั่วฝักยาวจริงๆเขาใส่ไหมถั่วฝักยาวแต่ว่าก็ใส่ไปเถอะ ใส่ถั่วฝักยาวนะครับทุกคนอุ้ยมันจะต้องอร่อยมากๆแน่เลยเรากินคนเดียวนะไม่อร่อยเราก็บอกว่าอร่อย นี่นะครับอุ้ยมันก็ได้อยู่ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ได้แหละ นี่นะครับทุกคน เฮ้ย สุดยอดจริงๆเลยนะเนี่ยแจ็ค ไหนก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวทีนี้แจ็คก็จะใส่ปลาทูนะฮะปลาทูที่3 ตัวแล้วแกะมาเหลือแค่นี้แล้วก็ทุกคนเพราะว่ามันมีก้างติดแจ็คก็ทิ้งไปหมด 2-3 ตัว นี่นะทุกคนใส่ลงไปมันก็จะแข็งๆหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวมันก็โดนน้ำปลาร้าเดี๋ยวมันก็นิ่มเองแหละแจ็คว่านะ นี่นะครับทุกคนเฮ้ยมันก็ได้อยู่นะนี่เดี๋ยวแจ็คจะให้ดูนี่นี่ได้ไหมได้แหละ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ภาษาวัยรุ่นเขาเราก็ไม่รู้เราเป็นคนแก่แล้วไม่เป็นไร นี่ครับ โอ้ยแต่ว่าน้ำมันก็แห้งนะทุกคนจริงๆจะต้องใส่น้ำต้มสุกลงไปอีกหรือเปล่า ใส่ลงไปอีกนิดนึงไม่มีใครรู้หรอกมองซ้ายมองขวาไม่มีใครจะอยู่คนเดียวจะใส่เองได้ ทุกคนห้ามบอกคน อีกนิดนึงพอละ เฮ้ยนี่ไงมีน้ำละเฮ้ยมันสุดยอดมากเลยซาร่า เหมือนคนบ้านั่งทำคนเดียวพูดคนเดียว เนี่ยทุกคนนี่แหละการ ที่เราจะเป็น ยูทูบเบอร์ที่ดีได้เราต้องพูดคนเดียวเป็นนะทุกคนนี่เราใช้มือเลยนะเพราะว่าแจ็คอยู่คนเดียวไงแจ็คอยู่คนเดียวแจ็คใช้มือได้ไม่เป็นไร ได้ ใช้ได้แหละ แค่นี้พอนะทุกคนเดี๋ยวจะกินไม่หมด ไม่เก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวถ้ามันเค็มแจ็คก็จะใส่เส้นเพิ่ม เข้าไปนะทุกคน เฮ้ยมันได้อยู่นะแต่จริงๆแล้วเจ๊ว่ามะเขือเทศมันไม่น่าจะมาอยู่ในนี้นะ ไม่ใช่ส้มตำหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรหรอก แจ็คเป็นคนไม่กินถั่วพวกถั่วปักอ้าถั่วลิสงถั่วอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนไม่ค่อยกินนะแต่ถั่วฝักยาวถั่วที่เป็นผักแบบนี้จะกินอยู่จะกินแล้วจะไม่ใช่ว่ากินไม่ได้กลัวเหมือนแบบแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่นะแจ็คไม่ค่อยชอบกินเฉยๆกินแล้วมันท้องอืดนะทุกคน แต่ถั่วนี่ก็อืดแหละมีคนบอกนี่ใส่ผักลงไปแล้วนะนี่ หมูไงลืมเลยไงว่าใส่อะไร ทีนี้จะเป็นขั้นตอนการชิม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคน นี่มันได้อยู่นะนี่ดูดูดู ตอนนี้นะทุกคนเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เราก็จะมาชิม แต่ว่าแจ็คยังไม่ได้ใส่น้ำปลานะทุกคนแจ็คกลัวมันเค็มอ่ะ เพราะว่าที่รักบอกว่า ปลาทูมันเค็มอุ้ยน้ำลาย เพราะว่าที่รักบอกว่าปลาทูมันเค็มให้ใส่ปลาร้านิดเดียวแต่ว่าใส่ปลาร้าไป2 ช้อนแล้ว ก็เลยกลัวว่ามันจะเค็มหรือเปล่า ฮานาตู้เซ็ต อีกที ไม่เค็ม ใส่น้ำปลาได้ เฮ้ยแต่ว่าแจ็คยังไม่ได้ชิมตอนเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวชิมปลาทูก่อน แต่ถ้ากินปลาทูก็เค็มหน่อย แต่มันเปรี้ยวนะทุกคนใส่หรือไม่ใส่ดีใส่ไปนิดนึงแล้วกันนะ อึ๊บ พอเรียบร้อย คลุก อ่ะโอเค เดี๋ยวแจ็คจะจัดใส่จานแล้วก็เคลียร์โต๊ะแล้วเราก็จะมานั่งกินแล้วเราก็จะมาคุยกันเรื่องคำถามที่หลายๆคนถามเข้ามาเลือกมาสัก 2-3 คำถามแล้วกันเนาะทุกคนเพื่อที่จะ เอามาตอบในคลิปนี้จะได้มีสาระสักนิดนึงนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปจัดจานกัน เอาละนะทุกคนตอนนี้แจ็คก็จัดจานเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะเขียวๆไปหมดทั้งถั่วฝักยาวทั้ง ผักที่แจ็ควางเคียงไว้นะฮะทุกคนแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะฮะถือว่าเรากินมังสวิรัติแต่ว่ามันก็ไม่น่าจะมังหรอกนะเพราะว่ามันมีปลาทูอยู่ แล้วก็เดี๋ยวระหว่างที่กินไปแจ็คจะมาตอบคอมเมนต์คำถามของหลายๆคนที่ถามเข้ามานะฮะในYouTube นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าคนที่ดูอยู่ใน TikTok ก็จะ ยังไม่ได้ตอบคำถามของใน TikTok นะ ก็จะมาตอบคำถามใน YouTube ก่อนนะครับก็จะมี คำถามแรกนะฮะ มีคนถามว่า มีคนถามว่า ลุงแจ็คอยู่เกาหลีมากี่ปีแล้วเมื่อไหร่เกาหลีจะเปิดให้ฟรีวีซ่านะฮะอันนี้คำถามแรกนะคำถามแรกก็คือว่าลุงแจ็คอยู่เกาหลีมากี่ปีแล้วแจ็คอยู่เกาหลีมากำลังจะเข้าปีที่2ไม่ใช่จะเข้าปีที่2สิกำลังจะเข้าปีที่3นะฮะปีที่2ย่างปีที่3เพราะว่าแจ็คมาเกาหลีคือวันที่8เดือน8เมื่อ เกือบ2ปีที่แล้วก็คือถ้าวันที่8เดือน8ก็คือเนี่ย วันนี้วันที่2ใช่ไหม2 3 4 5 6 7 8อีก6วันนะฮะอีก6วันแจ็คก็จะอยู่ที่เกาหลีนี้ครบ2ปีพอดีนะฮะก็คือเหยียบเกาหลีวันที่8เดือน8ตอนเช้ามืดพอดีเลยเที่ยงคืนตีหนึ่งประมาณนี้แหละนะทุกคน ก็2ปีแล้วก็ส่วนคำถามนะ เดี๋ยวกินก่อนขอคำแรกก่อนนะทุกคน อู้ ล่วง รู้เรื่องเลยใครบอกไม่เผ็ด ส่วนคำถามที่ถามว่าเมื่อไหร่เกาหลีเขาจะเปิดฟรีวีซ่าให้เข้านะครับ แล้วก็มีอันนี้ขอพูดถึงที่มีคอมเมนต์เข้ามาว่า ก่อนหน้านี้ที่แจ็คทำคลิปว่า เกาหลีเขาจะเปิดให้เข้าแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าจริงๆแล้วประเทศเกาหลีน่ะเปิดตลอดใช่ครับประเทศเกาหลีอ่ะเขาเปิดแต่ว่า เขาเปิดให้คนที่มีวีซ่าเข้ามาพวก วีซ่าที่เป็นเมียเกาหลีวีซ่านักธุรกิจหรือวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเข้าออกได้ปกติแต่ว่าเขาก็จะยังจะต้องมีการรายงานตัวก็คือในส่วนของการกักตัวหรือ เรื่องของการรับวัคซีนหรืออะไรอย่างนี้นะทุกคนแต่ว่าในส่วนของฟรีวีซ่านี่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับทุกคนแล้วก็ จะมีเสียงคนคุยกันนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าแจ็คอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับแล้วก็ในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรฟรีวีซ่าเนี่ย ยังไม่ได้มีเข้ามานะครับทุกคนในส่วนของการฟรีวีซ่านั้นก็คือยังไม่ได้เปิดจริงๆสักทีแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่แจ็คเคยทำคลิปไว้อะแล้วก็แจ็คก็ลงลิงก์ไว้ให้ทุกคนได้เข้าไปอ่านดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างอย่างเงี้ยลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับทุกคนเพราะว่ามันยังไม่ได้ประกาศวันที่แน่นอนออกมาทุกคนก็เลยแจ็คก็เลยยังไม่ได้กล้าพูดว่า เขาจะเปิดจริงๆวันไหนกันแน่นะครับทุกคนนี่แหละอันนี้คำถามแรกนะเดี๋ยวแจ็คจะขึ้น ให้ดูตรงนี้นะครับว่าคำถามนี้มาจากไหนแจ็คไม่มีคำถามทิปนะคะทุกคน จะว่าจะกินไม่หมดแน่เลยอ่ะ มันเยอะมากเลยอ่ะ เอ้ยร่วง นี่คำใหญ่ๆนี่คำนี้ขอแบบขอกินก่อนแล้วก็ตอบไปทีละคำถามนะทุกคน ตอนนี้คือแบบว่า มันอากาศมันร้อนอบอ้าวมากครับเกิดเป็นอากาศแถวบ้านเราต่างจังหวัดนี่คือเหมือนเห็ดจะออกอะทุกคนเห็ดต้องออกอะต้องได้เข้าป่าเข้าป่าหาเห็ดแน่นอน ผักนี้ไม่ได้มาประดับสวยงามนะทุกคนกินได้นะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลย ก็เลยตอนที่แจ็คอยู่สวนผักถ้าอากาศร้อนมากๆตัดผักไม่ได้ผักก็จะแพงนะทุกคนช่วงนี้ผักน่าจะแพง มา ขออีกคำหนึ่ง ปล่อยให้อาจุมม่ากับอาเจชี่เกาหลีอาจุมม่าก็คือคุณป้าอาเจชี่ก็คือคุณลุงนะทุกคน คุยกันก่อนข้างหลังแจ็ค รู้เถียงกันเรื่องอะไร แล้วระหว่างนี้เราก็กินกันไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะมาตอบคำถามเดี๋ยวทุกคนไม่ได้ยินไง ปลาทูเค็มจริงๆด้วยแหละที่รักเอ๋ย คอมเมนต์จากคุณวาสนาปวดนอกนะครับบอกว่า อยากไปมากเลยค่ะพี่อยู่ไทยแย่มากเลยช่วงนี้ หลายคนบ่นนะฮะแล้วก็ทักเข้ามาหาแจ็คทั้งใน Facebook นะ Messenger นะฮะทุกคนแล้วก็ในส่วนใหญ่จะเป็น TikTok ซะมากกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่แจ็คจะสิงอยู่ใน TikTok นะฮะทุกคนว่าที่เกาหลีตอนนี้แบบไม่ใช่ที่ไทยตอนนี้คือแบบแย่มากในทุกๆอย่าง ก็เป็นกำลังใจให้ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะฮะแล้วก็ผ่านพ้นไปได้เร็วๆนะฮะทุกคน ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอนะฮะแจ็คเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็มีคนบอกว่าฉีดวัคซีนก่อน ฉีดวัคซีนก่อนครับหมายความว่าฉีดวัคซีนก่อนแล้วก็จะมาเกาหลีอันนี้จะเห็นด้วยเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอยู่ที่บ้านเราดีที่สุดนะครับทุกคนถ้าเกิดเราจะไม่สบายจะเจ็บจะป่วยอะไรเรารักษาที่บ้านเราให้มันโอเคก่อนแล้วก็ ค่อย มาต่างบ้านต่างเมืองอันนี้จะดีกว่านะครับทุกคน ตอนนี้คือแจ็คเริ่มจะติดพันแล้วเริ่มจะหยุดกินไม่ได้ <laughs> เริ่มจะไม่อยากจะตอบคำถาม เค็มปลาทูเค็มจริงๆ ตอบคำถามต่อนะทุกคน ขอเสียมารยาทนิดนึงนะครับจะยังไม่หมดปาก แต่ว่ามันเป็นช่องของแจ็คนะแจ็คจะทำอะไรก็ได้จริงๆแล้วอ่ะ <laughs> มีคนคุณพัชรา พี่พัชราบอกว่าพัชรานาพรมนะฮะ พี่พัชรานาพรมบอกว่า คิดถึงจ้าลุงแจ็คนานๆทีจะลงคลิปใช่ครับเพราะว่า ช่วงก่อนหน้านี้แจ็คกำลังจะเปลี่ยนงานแล้วก็งานก่อนหน้านี้ที่แจ็คทำคือแจ็คเลิก2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 2 ทุ่มตลอดแล้วพอเลิก2 ทุ่มตลอดแล้ววันเสาร์แจ็คก็ทำงานวันอาทิตย์ มันเป็นวันหยุดวันเดียวซึ่งแจ็คไม่ค่อยมีเวลาถ้าสมมติว่าแจ็คจะต้องถ่ายคลิปแล้วจะต้องใช้เวลาในการตัดต่อทุกคนจะไม่ได้เห็นคลิปแจ็คเลยเพราะว่า แจ็คตัดต่อด้วยโทรศัพท์เครื่องนี้ที่แจ็คซื้อมาประมาณ 3-4 ปีแล้วแล้วแบบว่ามันค่อนข้างที่จะรวนนะฮะทุกคนมันก็เลยตอนนี้แจ็คเปลี่ยนมือถือใหม่ไม่ได้รวยล่ำซ้ำมาจากไหนแต่ว่ามันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนนะฮะทุกคน แล้วก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปเพราะว่าพอมีวันหยุดวันเดียวบางทีวันหยุดแจ็คไปทำธุระบางทีวันหยุดแจ็คไปซื้อของซื้อกับข้าวซื้อของเข้าบ้านอย่างนี้แจ็คก็จะไม่มีเวลาทำคลิปนะคะทุกคนจริงๆแจ็คเป็นคนที่ทำคลิปแบบง่ายๆนะหยิบโทรศัพท์มาก็ทำคลิปได้เลยแต่ในบางส่วนที่มันออกอากาศไม่ได้เราก็ต้องมีการตัดออกบ้างนิดหน่อยใช่ไหมทุกคนเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมดูมาเป็นไงเป็นทางการมากเลยนะฮะก็จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะฮะให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งที่แจ็ค มีอีกคำถามหนึ่งที่แจ็คเข้าไปตอบมาแล้วแหละว่า มันเป็นยังไงในคอมเมนต์ของเขาแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวแจ็คจะมาอ่านคำถามนี้ในคลิปนี้ให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับนี่จะเป็นคำถามนี้นะคะทุกคนอ๋อทุกคนไม่น่าจะเห็นแต่ว่าเดี๋ยวแจ็คจะอ่านให้นะฮะ รบกวนสอบถามครับว่าผมเป็น LGBT กำลังสนใจอยากจะไปทำงานโรงงานเกาหลีพี่คิดว่าจะมีปัญหาไหมครับสามารถทำได้ไหม ผมไม่เกี่ยงงานครับ ผมไม่เกี่ยงงานหนักแต่กลัวเรื่องงานที่มีความเสี่ยง กับอันตรายในงานครับ แจ็คจะบอกว่า LGBT หรือทรานก็คือ เขาเรียกอะไรถ้าอันนี้เดี๋ยวจะขออธิบายให้เข้าใจ มันมีทอมดี้มีทอม มีแบบแจ็คเนี่ยแล้วก็มีที่เป็นผู้ชายมากกว่าแจ็คหรือมีคนที่แบบเขาจะข้ามไปแล้วก็คือมีหนวดมีเขามีกล้ามเนื้อเสียงเปลี่ยนเป็นผู้ชายแล้วอะไรแบบนี้อันนี้แจ็คจะเล่าให้ฟังว่า มีนะคะคนกลุ่มคน เพศทางเลือกที่มาทำงานที่เกาหลีก็มีงานไม่ว่าจะเป็นงานโรงงานหรืองานอะไรส่วนใหญ่เราเลือกได้นะครับทุกคนเราเลือกได้นะคะทุกคนมันอยู่ที่เราถ้าเราทำแล้วเราไม่โอเคอย่างแจ็คอะ หลายคนจะบอกว่าลุงแจ๊คเปลี่ยนงานบ่อยมากลุงแจ๊คเปลี่ยนงานบ่อยมากคือ แจ็คอยากจะบอกว่าการมาทำงานที่เกาหลีอะการไม่เปลี่ยนงานเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากถ้าเกิดว่าคุณไปเจองานที่ดีเงินเดือนที่ ไม่อาจจะไม่ได้มากแบบมากกว่าคนอื่นหรือมากเท่าคนอื่นแต่มันเป็นเงินเดือนที่การทำงานเท่านี้เราเหนื่อยเท่านี้แล้วพอเราได้เงินเดือนมาแล้วเรารู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับแรงที่เราเสียไปและเวลาที่เราเสียไปให้อดทนอยู่ไปแต่สิ่งที่แจ็คเจอก็คือ งานกับเงินเดือนมันไม่ balance กัน แล้วก็พอเปลี่ยนงานอีกก็โรงงานเจ๊งอันนี้คือมันไม่ได้เกี่ยวกับเรานะทุกคนมันเกี่ยวกับโรงงานเจ๊งพอเปลี่ยนงานอีกโรงงานก็เจ๊งพอเปลี่ยนงานอีก งานก็หมดอย่างเงี้ยนะทุกคนจะก็เลยจะต้องเปลี่ยนงานเพราะว่าจริงๆงานแบบว่า มี เราสามารถเลือกได้จะบอกว่าคือถ้าเกิดว่าเราไปทำงานตรงไหนแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคมันเสี่ยงกับตัวเราทั้งสุขภาพทั้งสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจความอะไรความไม่สบายใจหรืออะไรก็แล้วแต่เราเปลี่ยนได้นะฮะเพราะว่าก็มีนะฮะคนที่เป็นกลุ่มเพศทางเลือกที่มาทำงานที่เกาหลีก็มีนะฮะคำถามนะครับคุณสุทธิดาแดงน้อยนะฮะคุณสุทธิดาแดงน้อย ถามเข้ามาว่าพี่แจ็คคะอยากไปทำงานโรงงานช่วงนี้ ต้องทำยังไงบ้างคะหนูกับแฟนอยากไปทำค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง แฟนหนูเป็นทอมค่ะวางแผนร่วมกันไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ถ้าตอนนี้ประเทศยังไม่เปิดสิ่งที่ แจ็คอยากจะให้เตรียมตัวคือ1คุณหาทางไปฉีดวัคซีนก่อนเอาให้ร่างกายคุณสุขภาพคุณแข็งแรงแล้วคุณแบบว่าตรงเนี้ยคุณโอเคแล้วระหว่างนี้ให้คุณพยายามเรียนภาษาพื้นฐาน ไปมากินอยู่ ทำไม่ทำไปไม่ไปกินไม่กินแบบเอาคำง่ายๆเอาคำที่คุณใช้ในชีวิตประจำวันที่เป็นภาษาไทยที่ตื่นมาแล้วทำอะไรอยู่ฉันอยู่ที่ไหนฉันอยู่ที่นี่ฉันทำอะไรฉันหยิบของยกของพยายามเรียนคำศัพท์ง่ายๆของเกาหลีแล้วมันจะเป็นผลดีกับคุณเองตอนนี้คุณ มันยังบอกอะไรไม่ได้ว่าเมื่อไหร่เปิดแน่เมื่อไหร่ให้มาแน่หรือเมื่อไหร่อะไรยังไงแน่แต่สิ่งที่คุณทำได้คือ เตรียมความพร้อมให้กับตัวเองทั้งภาษาแล้วก็สุขภาพร่างกายอันนี้จะดีที่สุดนะฮะทุกคนอันนี้เป็นสิ่งที่แจ็คอยากจะบอกไว้นะฮะแล้วก็มีคน เข้ามา บอกว่า มีคนเข้ามาถามว่าอันนี้แจ็คขอตอบเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันเนาะหลายคำถาม หลายคำถามค่อนข้างหลายคำถามแล้วเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปแล้วเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อกันนะฮะเดี๋ยว จะตอบคำถามอีกคำถามหนึ่งเป็นคำถามสุดท้ายนะฮะ <laughs> แต่ว่าขอกินก่อนขนมจีนจะอืดแล้วอ่ะ แจ็คนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อีกคำหนึ่งจะตอบคำถาม สุดท้าย อีกคำถามหนึ่งไม่ต้องดูในนี้นะฮะเพราะว่า แจ็คเห็นคำถามนี้มาหลายวันแล้วนะครับ ขออนุญาตดื่มน้ำ แจ็คเห็นคำถามนี้มาหลายวันแล้วแจ็คจำคำถามได้ เขาถามว่าลุงแจ็คอยู่ที่เกาหลีลุงแจ็คได้ฉีดวัคซีนหรือยังนะฮะ ก็คือตอนนี้แจ็คยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับทุกคนแต่ว่า เห็นว่ามีประกาศออกมาแล้วว่าประมาณวันที่เริ่มวันที่8หรือวันที่9สิงหานี่นะทุกคนก็คือเขาจะเริ่มให้ มีการไปลงทะเบียนเพื่อขอเลข ทะเบียนชั่วคราวถ้าพูดไม่ผิดนะถ้าผิดถ้ามีผู้รู้ก็มาคอมเมนต์บอกได้นะครับ ขอเลข ที่ชั่วคราวที่เราอยู่ที่เกาหลีเนี่ยแหละนะทุกคนที่สถานีอนามัยไม่มีการจับนะครับทุกคนเขาประกาศให้ไปก็คือไม่จับเหมือนกันกับตอนที่แจ็คไปตรวจโคโรนาเลยนะคะทุกคนตอนที่แจ็คไปตรวจก็คือรัฐบาลเกาหลีก็ออกมาบอกว่าคนผีไม่ผีผีน้อยไม่ผีน้อยให้ไปตรวจเลยตรวจฟรี แล้วก็จะไม่มีการจับส่งกลับบ้านใดๆทั้งนั้นเกาหลีเขาก็ทำแบบนั้นจริงนะฮะ ก็คือพวกแจ็คก็ไปตรวจกันฟรีตรวจกันเสร็จเรียบร้อยเขาก็ ใช้พาสปอร์ตเราในการ ลงทะเบียนให้เรา เสร็จแล้วพอเราไปตรวจปุ๊บประมาณอีก1วันหรือ2วันน่ะเขาจะใช้เบอร์โทรมือถือของเรานะฮะทุกคนส่ง SMS เข้ามาที่เครื่องมือถือของเราว่าเรามีผลเป็นบวกหรือเป็นลบนะคะเพราะฉะนั้น อันนี้สบายใจได้เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ไปตรวจมาแล้วทีนี้ เรื่องของการไปฉีดวัคซีนก็เหมือนกันนะฮะก็คือว่าเขาก็จะให้เราไปลงทะเบียนที่สถานีอนามัยหรือสถานพยาบาลที่อยู่ใกล้ๆนะคะแล้วก็ไปขอเลขที่เสร็จแล้วเขาก็จะมีกำหนดให้เราเรียกตามเลขที่นะคะว่าเราจะต้องไปรับวัคซีน เมื่อไหร่ของพีน้อยนี่วัคซีนที่จะได้รับน่าจะเป็นจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับทุกคนไม่ใช่แป้ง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 นะทุกคนมันเป็นวัคซีนชนิดหนึ่งนะคะเป็นวัคซีนเขาเรียกปิดหรือเปิดอะไรไม่รู้อะแต่ว่ามันรับแค่เข็มเดียวแล้วก็จบเลยเพื่อที่ว่าสะดวกต่อการไปรับวัคซีนแล้วก็สะดวกต่อการเช็คของทางเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยนะครับทุกคนนี่คือคำถามสุดท้ายนะครับทุกคนเดี๋ยวแจ็คจะต้อง จบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่าเส้นขนมจีนของแจ็คเนี่ยอืดแล้วนะครับเดี๋ยวแจ็คจะต้องไปกินก่อนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่ยังคอมเมนต์เข้ามาเรื่อยๆยังสอบถามเข้ามาเมื่อไหร่ลุงแจ็คจะลงคลิปอีกเมื่อไหร่ลุงแจ็คจะลงคลิปอีกอยากจะฟังเสียงลุงแจ็คอยากจะให้ลุงแจ็คลงคลิปอีกเดี๋ยวต่อไปนี้แจ็คจะพยายามลงคลิปทุกอาทิตย์แล้วก็พยายามจะลงคลิปให้ดูบ่อยๆนะครับทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้แจ็คมีกำลังใจอยากจะทำคลิปด้วยนะคะทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบาย